มีรถมาลงเพิ่มนะครับ คาดว่า ไม่มาทั้งหมดไม่ลงทั้งหมด ก็จะมีแค่ตัวสปาร์ค หน้าดำ แล้วก็ด้านล่างสุดยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัว L หรือตัวอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัว L หรือตัว Z ถ้าเป็นตัว L ก็ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันสีดำสี่ประตูสีดำเป็นเกรด L นะครับทุกคนดูจากลายล้อแม็กก็รู้เลย แต่เราจะไปถามเขาลงกี่คัน เอาลงกี่คันครับ สี่คัน โอเคครับผม สี่คันนะครับ น่าจะเป็น คันไหนบ้าง น่าจะสองคันท้ายสุด นี่ทีมงานเชื่อมสะพานละ ชี้ชี้คันไหน น่าจะเป็นสีดำไหมชี้ชี้เมื่อกี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ร้อนนะวันนี้ แล้วเมื่อวานเว้ยฝั่งตรงข้ามอะครับ มีรถชนกัน ตรงข้ามกับฝั่งนู้นอะคือด้านหน้ามันจะเป็นยูเทิร์นใช่ไหม มันจะเป็นยูเทิร์น แล้วก็รถตู้มาชน วันนี้ก็เห็นมาทำพิธีเรียกวิญญาณ ไอ้ยะ ตัว เอ็ม เว้ย เอ็ม ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยูโรห้าหรือว่ายูโรสี่ เดี๋ยวถ้าเขาลงกับเราจริง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ที่ทางทีมงานชี้อ่ะคือจะเป็นสไตล์การทำงานของญี่ปุ่นนะครับ ต้องชี้ก่อน ว่าจะทำอะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นตัวเกรด Z นะครับที่พี่ต่ายดูราคาเนี่ยราคาจะปรับเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ลูกค้าถามว่ามันแตกต่างอะไรกันมากแตกต่างแค่ตัวเครื่องแค่นั้นเอง เครื่อง ยู สี่ กับเครื่อง ยู ห้า ก็แตกต่างกันแค่ไอตัว ยู ห้า เนี่ย เขาเอา อุปกรณ์มาติดตั้งเพิ่มเพื่อให้ก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดน้อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงเฉยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าไอสารตัวนี้เขาเรียกว่า ดี พี ดี หรือ ดี พี เอฟ เออบางเจ้าก็ ดี พี ดี บางเจ้าก็ ดี พี เอฟ แต่ถ้า พี ดี เอฟ เนี่ยมันเป็นไฟล์ภาพ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังกำลังจะลงละ คันแรกลงไปแล้ว เอาคันไหนลงอีก น่าจะเป็นตัวเกรด M นะครับที่ทีมงานจะลงแต่ว่าโอ้ คันนี้หันหน้า หันหน้าลง ถ้าหันหน้าลงเนี่ย จะค่อนข้างลำบากนะครับตอนที่กลับรถ ยกเว้นถอยหลังเลย อันนั้นอ่ะได้ เพราะถ้าจะกลับรถในรถรถเยอะมากช่วงนี้ เกรด M สีบรอนซ์เงินนะครับไม่แน่ใจว่าลูกค้าท่านใดสั่งไว้ พร้อมจะเป็นของคุณแล้วณตอนนี้ โอ้โหรถเยอะมาก ถอยจริงๆด้วย อ๋อตรงนั้นก็มีที่ว่างมีที่ว่างได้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  ไปแล้วนะครับเจ้าตัว เอ็ม ไปแล้วไปแล้ว วันนี้ไม่มีแดดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับไปดูนาเมื่อเช้ามาก็ ชุ่ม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 ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะปั่นได้หรือไม่ สวัสดีครับผม ติดติดต่อข้างบนหรือยังครับ ติดต่อเรียบร้อยแล้ว อุ้ยเป็นไงครับสบายดีสวัสดีครับผม ใช้ดี ครับเรียบร้อยหรือยังเรื่องป้ายแดงอะไรได้คืนหรือยังครับ
เปลี่ยนให้
กำลังใจโอ้ยกำลังมองหาว่าจะมาตอนไหน
ขับมาสักพักแล้ว
<laughs> ครับโอเค
แต่เห็นถ่ายรูปอยู่ก็เลย
ครับผมได้กาแฟวันตินหรือยัง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
โอเค
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
ครับผมโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับคนนี้เป็นลูกค้าที่น่ารักมากเลยมาเปลี่ยนป้ายเมื่อกี้เนี่ยลืมเปลี่ยนอันนั้นกล้องโอ้โหก็เลยโอ้ไปแล้วเฮ้ย โห มัวแต่ทักลูกค้านะครับ แอล ดี เอ แอบนี้เฉยเลย นี่ ลูกค้าที่มารับป้ายนะครับ คันนี้จะเป็นเกรด Z สีดำที่เราเคยส่งมอบไปเมื่อเดือนที่แล้วนะ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วยางทั้งยางทั้งแม็กเนี่ยโหจัดชุดดีเลย เป็นโตโยสี่สอง สี่สองศูนย์ เอส นะ เออเป็นนิโตะนิโตะนิโตะ ครับผม ต้องหาหาเราเจ็ดแปดสี่เก้า เนี่ยมอไซค์ก็ยังย้อนสอนกันปกตินะ เรียบร้อยยูโรสี่ทั้งหมดเลย